สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 27 ธันวาคม ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ ทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้นุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คสภาพอากาศประจำวันของบ้านเรานะคะ ในวันที่ 27 ธันวาคม แต่ก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียดของข่าวนุ้ยขอกำลังใจค่ะ จากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยค่ะ และก็ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ขอบคุณทุกคนมากค่ะ วันนี้มวลอากาศเย็นเริ่มลงมาปกคลุมภาคอีสานแล้วค่ะ ซึ่งทำให้อุณหภูมิลดลงและมีลมแรง ส่วนภาคอื่นก็จะเริ่มลดลงในวันถัดไปค่ะ และฝนก็เริ่มลดลงด้วยนะคะ ตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ 27 ค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และทะเลจีนใต้แล้วค่ะ และคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกและภาคกลางในวันนี้วันที่ 27 ค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส โดยที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิต่ำสุด 16-20 องศาเซลเซียส และภาคตะวันออกอุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางอุณหภูมิก็จะลดลงนะคะ 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 20-21 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสค่ะ แต่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ อุณหภูมิก็จะลดลงเพียงเล็กน้อยค่ะ ส่วนภาคเหนือมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก ยังคงเคลื่อนผ่านภาคเหนือตอนบนค่ะ ซึ่งทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง10%ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง และพะเยาค่ะ สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 6-12 องศาเซลเซียส และยอดภูก็มีอากาศหนาวค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 8-15 องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ ก็เนื่องมาจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และระมัดระวังอันตรายค่ะ จากการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยนะคะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝน40%ของพื้นที่บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และสงขลาค่ะ และภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ อยู่บริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ตค่ะ จบพยากรณ์อากาศคลิปนี้นุ้ยไปก่อนนะคะ และพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย